สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่มีการดำเนินคดีกันในคดีแพ่งนะคะแล้วปรากฏว่าคู่ความเนี่ยไม่มีเงินจะเสียค่าธรรมเนียมศาลนะซึ่งสมัยก่อนเราจะเราจะเรียกว่าการขออนาถาเนาะในคดีแพ่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีแพ่งเพราะคดีอาญาไม่มีค่าขึ้นศาลอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยเขาจะมีค่าขึ้นศาลด้วยในส่วนของคนที่เป็นโจทก์จะไปฟ้องคดีใช่ไหมคะเขาก็นอกจากมีคำฟ้องแล้วนะคะก็จะต้อง มีค่าขึ้นศาลไปด้วย นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีค่าขึ้นศาลเนี่ยจะทำอย่างไร นะคะหรือแม้กระทั่ง ตัวจำเลยเองนะไม่มีค่าธรรมเนียมศาลอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็คือกฎหมายเขาใช้คำว่าคู่ความแปลว่าไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือว่าจำเลยก็ตามนะคะ ที่ไม่มีเงินจะเสียค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะร้องขอเนาะร้องขอ ให้เขาเรียกว่ายกเว้นค่าธรรมเนียมศาลนั่นเองสามารถทำได้นะคะทุกคน นะจ๊ะแต่ต้องมีเหตุสมควร เนาะว่า ทำไมถึงไม่มีค่าขึ้นศาลไม่มีค่าธรรมเนียมจะเสียต่อศาล นะพร้อมคำฟ้องหรือว่าแม้กระทั่งคำให้การเออหรือคำร้องอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องมีเหตุสมควรด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะยื่นคำร้องได้ทุกชั้นศาลเลยนะคะเช่นสมมติว่า ไม่มีค่าธรรมเนียมจะเสียหรือว่าไม่มีค่าขึ้นศาลจะเสีย ในกรณีที่เป็นโจทก์นะตั้งแต่ศาลชั้นต้นก็สามารถที่จะยื่นคำร้องพร้อมกับคำฟ้องไปได้เลยเนาะหรือ ถ้าในกรณีที่ยื่นมาตอนแรกในศาลชั้นต้นยังมีเงินจะเสียค่าธรรมเนียมศาลอยู่ แล้วพอถึงชั้นอุทธรณ์เนี่ย ไม่มี นะไม่มีนะกฎหมายใช้คำว่ายากจนนะ จนไม่มีนะหรือไม่สามารถจะเสียค่าธรรมเนียมศาลสมัยก่อนใช้คำว่า ยากจนนะแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นการขอ อนาถานะคะขอเป็นคนอนาถาเลยนะนะขอเขาเรียกว่าขออนาถานั่นแหละนะแต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนใหม่เป็นขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลละนะคะทีนี้ก็สามารถที่จะเนาะถ้าสมมติว่าเจอ ไม่มีค่าธรรมเนียมศาลที่จะเสียในชั้นอุทธรณ์ก็ยื่นคำร้องที่ชั้นอุทธรณ์ได้ไม่มีค่าธรรมเนียมศาลในชั้นฎีกาก็ยื่นคำร้องในชั้นฎีกาได้คือยื่นได้ทุกชั้นเลย เพียงแต่ว่าข้อสังเกตก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรายื่น คำฟ้องพร้อมกับค่าขึ้นศาลหรือค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยไปตั้งแต่ตอนฟ้องในศาลชั้นต้นแล้วปรากฏว่าดำเนินคดีอยู่ดีอ่ะเรา เป็นผู้ไม่ไม่ไม่มี เงินจะเสียค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์แบบเนี้ย เออ เขาบอกกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะพอในชั้นอุทธรณ์ปุ๊บเรายื่นอุทธรณ์เราสามารถที่จะยื่นขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์ได้เลย เพียงแต่ว่าเขานะไอสิ่งที่เราได้เสียไปแล้วในศาลชั้นต้นน่ะ จะไม่ได้คืน ก็คือให้เริ่มนับใหม่คือได้ยกเว้นในชั้นอุทธรณ์ หรือชั้นฎีกาแล้วแต่กรณี นะคะแบบนี้เนาะ โอเคค่ะเราก็ได้ทราบนะคะ ในส่วนของกรณีที่เฮ้ยถ้าไม่มีมันจะเสียค่าขึ้นศาลจริงทำอย่างไรมันกฎหมายเขาก็มีช่องนะหรือว่ามีทางออกให้กับเรานะคะอย่าลืมนะคะถ้าอยากติดตามคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอาจารย์ปุ้ย Annalin ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี หรือว่า TikTok นะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากฎหมาย ง่ายนิดเดียว